อาตมาพระอาจารย์โกไสยหรือพระอาจารย์เหนือเศรษฐีจันทวิชโช วันนี้ทางพระอาจารย์ก็อยู่ป่าช้าของบ้าน สันม่วงคำ ก็จะให้ดูบรรยากาศนะโยม บรรยากาศอย่างที่โยมเห็น ตอนนี้ก็เวลาห้าโมงยี่สิบเจ็ด ข้างบนนี้เป็น ที่ แบบ อันเก่า ก็เขาจะฝังศพไว้ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นที่ใหม่ อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งว่ามันขึ้นยาก ก็มีธาตุนะ ถ้าเจอธาตุแบบนี้อยู่ในป่าช้าเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็น